Iti tito makawa arahang tamma sambuto Icha tarana sambano sukato ro kabibu Anu taro puri tata masarati Sata dewa manusa nangkundo pakawati Iti วิชารณาัมปันโสุะโตโรบาลีภูอนุตารุปุริสธรรมสาราติสัทธายวมนุสานันพุทภพคทวาติอิจิติโสะคะวาอรหังสมาสุทโธวิจารณาัมปันโนสุะโตโรบาลีภูอนุตารุปุริสธรรมสาราติ สัทเจวมนุสสานุทโพภะทวาติอิจิโสพคะวารังสมมาสัมพุโธวิชจาระนาสัมปันโุกะโตโรบะวิทูอนุตารูปุริสธรรมะสารทิสัทเจวมนุสสานุทโพภะะวาติ

วิชาธรรมณามปันโนสุขโทโรปะบิภูอนุตารุปุริสัตหมัสสารติสัทธาเธวัมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติโสภะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาธรรมณามปันโนสุขโทโรปะบิภูอนุตารุปุริสัตหมัสสารติ สัทธเธวมนุสานุขุโตภะคะวะติอิติสิโสภะคะวะอรหงสัมมาสัมพุทโธปิชารมะสัมปันโนสุขโทโรภะวิรูอนุตารูปุริสัตถมัสสาลิสัทธเธวมนุสานุขุโตภะคะวะติ Iti tito bhagava arahang sama sambuto Icha darana sukato ro pavihu Anu taro puri sattha masarati Sattha jeva manusha nangkuto bhagavati Iti tito bhagava arahang sama ปิชารณาสัมปันโนสุขโตโรภะวิุอนุตารุปุริสธรรมสารติสัทธายวมนุสานังอุทโภควาติอิปิสิโสภะวารังสัมมาสุโธวิชารณาสัมปันโนสุขโตโรภะวิุอนุตารุปุริสธรรมสารติ สัทเจวมนุสนาขึ้นโทภัตวะติอิติโสภัตวาอรังสัมาสัมพุโธวิจารณะสัมปโนสุขโตโรภะวิทูอนุตารรปุริสัตธรรมสาติสัทเจวมนุสนาขึ้นโทภัวาติ อิติสภะวะอะระหังสัมสัมสุโธวิชารณะสมปันนสุขโตโรปะวิทูอนุตารุปุริสัพมาสารติสัพพาเทวมนุสสานังปุรโ a ุภะวะติอิติสภะวะอะระหังสัมสัมสุโธ วิชาธรณาสัปกนโนสุกโตโตรปับิภูอนุตารุปุริสัทธามสสาทิสัทาเจวามนุษย์นังพุทธพัชวะติอิติโสพะชวะอรหังสมมาสุทโธวิชาธรณาสัปกนโนสุขโตโตรปับิทูอานุตารุปุริสัทธามสสระทิ สัทธาเหวมนุสยนั้นขึ้นเถ้ะทวะติอิจิติโสพะทวารังสัมมาสัมพุทโธวิชารณาสังนโนสุขโทโรปะริทูอนุตารโุริสัตธมาสาะทิสัทธาเหวมนุสนั้นขึ้นเะทวะติ อิติสุภะสาวะราหังเทมาสัมพุทโธวิชารณะสัมปันโนสุขโตโรบาลูรูอนุตารุปุริสัพพมาสารติสัทธาเยวมนุสสานังพุทธภะสาวติอิติสุภะสาวะราหังเทมาสัมพุทโธ Chi cha ta ra ta no su ta to ro pa vi hu Anu ta ro puri sa ta ma sa ra ti Sa ta de wa ma nu sa to pa ti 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 so pa a ra sa ma sa tu to cha ta ra ta no su ta to ro pa vi Anu ta puri sa ma sa ra ti

อิติศิโะพะวาอารังสัมมาสัมสุโตโธวิจารณะสัมปันโ,โนสุขตโรบาวิรูอนุตารุปริตธรรมสารทิสัทธาเจว,วนานุสานุพุทธภะพะวาติการให้ธรรมะเป็นฐานชนะการให้ทังปัว